2 กุมภาพันธ์ 2559 ครับ นี้ก็คือเรา มาดูผลงานนะครับ น้ำเต็มท่อนะครับขณะนี้เวลาก็ 13:10 นะครับผม น้ำที่ออกมานะครับก็ โอเคนะครับ ผลงาน จากแผ่นโซลาร์เซลล์1ชุดนะครับ แผ่นโซลาร์เซลล์1ชุด ตัวนี้ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 แผ่น แผ่นละ 10 วัตต์ 5 แผ่นนะครับ แล้วกับ แผ่นโซลาร์เซลล์ อีก 1 แผ่นก็คือตัว 40 วัตต์ 1 แผ่นนะครับผมทั้งหมด ก็ประมาณ 90 วัตต์นะครับ แต่ตอนนี้ก็ แรงนะครับ เดินสายปกตินะครับ มาที่ตัวปั๊มน้ำ ครับ ที่ตัวปั๊มน้ำนะครับ ที่ตัวปั๊มน้ำ ทำความสะอาดปั๊มน้ำกันนะครับเผื่อมีอะไรเข้าไปติดนะครับ น้ำก็จะส่ง ปั๊มขึ้นมานะครับ โอ้แรงน้ำก็แรงดีนะครับ ตัวนี้งบประมาณในการจัดทำนี่ไม่แพงเลยนะครับผม นะครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมบ่ออยู่นะครับ เรากำลังเตรียมบ่อดิน เพื่อที่เราจะทำ นี่นะครับการไหล นะครับเพื่อที่เราจะทำ การเกษตร นะครับ นี่บ่อขนาด4 เมตรนะครับคุณสมปองนะครับมาเป็นคนไถให้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับผม